สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรมาเปิดทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกุสุมาลย์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงานของเผ่าไทโซ่ เนาะ ผมละอ่านว่าเผ่าไทโล <laughs> เป็นงานของอำเภอเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เป็นงานของชุมชนเนาะ วัฒนธรรมเผ่าไทโซ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับบรรยากาศ ถ้าเป็นแถวขอนแก่น แถวอุดรนะครับ แถวชัยภูมิ เขาก็สิเอิ้นว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่นั่นแหละครับ แต่ว่าอยู่แถวนี้สิเป็นในลักษณะที่เป็นเผ่านะครับ เผ่าไทโซ่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้บรรยากาศให้เบิ่งครับ เวทีเฮา <laughs> ตอนนี้ไปแล้วครับ 60% ครับ ระยะทางบ่ต้องห่วงครับ แล่นจากนครพนมกลับแวงใหญ่ 300 กว่า จากแวงใหญ่กลับมาสกลนครอีก ติดนครพนมอีก 300 กว่ากิโลอีก โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ เฮาทันเวลาคือเก่าครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เพิ่นสิเป็นคล้ายๆ กับว่าเป็นชุมชนของเผ่าไทโซ่นะครับ ของเผ่าไทโซ่นะครับ พาพี่น้องย่างให้เบิ่งนะครับ ดีๆ พี่น้อง นี่จะให้พี่น้องย่างเบิ่ง อันนี้
สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ โอ้ นี่ครับ เป็นบ้านสมัยเก่าเด้อพี่น้อง เป็นบ้านสมัยเก่า เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นบ้านสมัยเก่า เพิ่น ผมว่าใช้เวลาสร้างนี่บ่ต่ำกว่าอาทิตย์นะครับ ใช้เวลาสร้างก็บ่ต่ำกว่าอาทิตย์ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ภายในงานก็จะเป็นคืออย่างงานกาชาดนี่แหละครับ ภายในงานก็จะเป็นคืออย่างงานกาชาดเนาะ นะครับ โอ้ มีของแต่ละ เห็นบ่ ครัวไทโซ่โบราณนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนะครับ เป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มีหลายเผ่าครับพี่น้องครับ ที่บ้านนะครับ อบต.อุ่มจานนะครับ ก็จะเป็นบ้านหมู่บ้านผมก็จะเป็นบ้านสมัยเก่านั่นแหละครับ ถ้าเป็นแถวอีสานบ้านเฮา อีสานใต้เนาะ อีสานใต้นะ อันก็จะเป็นบุญกุ้มข้าวใหญ่มันต่อไป อยู่นี่เพิ่นก็สิเอิ้นว่าเป็นไทโซ่นะครับ ไทโซ่เห็นบ่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวหน้าวงคำผุนร่วมมิตร
โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ จำผมได้
เมืองไทย FC
อ้าว พี่น้อง นี่ครับ กำลังถ่ายทำ เอา
ที่จริงเพิ่นคนบ้านใกล้เคียงกันเรื่องเคียงนะ ผมเกิดอยู่อำเภอแวงน้อย บ้านโคกสง่า
อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เพิ่นอยู่อำเภอแวงใหญ่ โอ้
เดี๋ยว
เอาครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงครับ
ครับผม
บ่ครับ อันนี้เป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวมาเข้ามาสัมภาษณ์เพิ่น อบต. ท่าโพ ท่าโพเนาะ นาโพ
ครับ
สร้างโดนปะครับพ่อเนี่ย
เอ๊ะ นี่บ่ หลังนี่บ่ครับ
ครับ
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ โอ้ย ผมเดาถูก <laughs> 2 อาทิตย์
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องนะครับ โอ้ยอยากเอาไปตั้งอยู่สวนนี่เนาะคือจะงามแท้เนาะ ตั้ง2 อาทิตย์นะครับพี่น้อง2 อาทิตย์ นะครับอบต.นาโพนะครับ ถ้าเป็นแถวอีสานบ้านเฮาก็สิทั้งพุ่นก็สิเป็นบุญกุ้มเขาใหญ่
ครับครับ
เนาะทั้งของเฮามื้อนี้งานหยังก็พอ
โซ่รำลึกครับ
โซ่รำลึก โซ่รำลึกผมอ่านผิด2เที่ย ผมอ่านว่าโซ่ไส้ว่าซั่น
งานโซ่รำลึก
โซ่รำลึกนะอันนี้
42
ครับนี่ทีมงานเพิ่นนะครับนี่ครับ42งวดนี้
จัดมา42 ปีแล้ว
42 ปีแล้วพี่น้อง อันนี้เทศบาลกุสุมานนะครับเทศบาลกุสุมาน นะครับพี่น้องอย่างงามเลยครับ นี่ครับ ส่วน นะครับแต่ละอำเภอนะครับแต่ละตำบลมันต่อไปแต่ละตำบลมันต่อไปครับแต่ละตำบลเห็นไหม แต่ละตำบลเลยครับ ทีนี้บ้านของบ้านสมัยเก่าผมใช้คำว่าบ้านสมัยเก่าเนาะบ้านสมัยเก่า นะครับอันนี้เทศบาลกุสุมานนะครับ ส่วนทั้งนี้ จะเป็น บ้านคือกันครับบ้านคือกันครับ เอานี่แหละครับ สวยงาม เอาบ้านนี้ก็เป็นบ้านนะครับบ้านใส่เวลาสร้างนี่ โดนครับโดนครับผมบอกว่าโดนเลยครับ ยังงามเลยครับพี่น้อง อบต.นาเพียงนะครับ เอาผู้ใด มีเวลากะผ่านมานะครับเด้อมาเป็นงานเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจัด42 ปีแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจัด42 ปีแล้วนะครับ อันนี้ มันอย่างน้อยนี่เนาะ เพราะอว่าซั่น <laughs> ผมว่าแปลว่าอย่างนะครับเพราะอ นะครับยินดีต้อนรับเป็นบ้านสมัยเก่า นะครับอบต.โพไพศาลนะครับโพไพศาลนะครับเอ้า มาเบิ่งเวทีเฮาครับไปฮอดไซแล้ว เวทีเฮานะครับไปฮอดไซแล้ว ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับ <laughs> เวลาทุ่มครึ่งครับพี่น้องเดินทางมา300 กว่ากิโลครับ300 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่ากับ บ่ใช่ปัญหาสำหรับทีมงานเฮาครับลูกพ่อขุนครับมื้อนี้เต็ม 100% คือเก่าครับแล้วทันเวลาคือเก่าครับ 2 ทุ่มครึ่งเพิ่นสามารถเปิดงานได้แล้วครับ3 ทุ่มเฮาสามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่ง ด้านหลังเวทีว่าลูกๆทีมงาน เป็นลักษณะใดแน่ มื้ออื่นไปบ่ไกลครับ มื้ออื่น <laughs> ประมาณ 200 กิโลนะครับ อันนี้ทีมงาน
ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
โซ่ก่อนนะคะคุณพ่อ
วันนี้เราแจกฟรี นี่ ผู้ใดไม่ได้มารับเลยนะครับ วันนี้เราแจกฟรีเข้ามา 1,000
โอ้ หลายเด้อหลาย
แจกไม่หมดเราไม่กลับ แต่ตอนนี้บอกก่อนเลยครับ ใส่ซีเบิร์ตแล้วพี่น้องครับผม
พร้อมแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พร้อมแล้ว บ่เกิน 2 โมงครึ่งครับแล้วครับ ทีมงานเฮานะครับ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของลูกๆทีมงานสุผู้สุคนครับ ซอยๆกันนะครับ ด้านหลังเวทีเฮาเป็นจั่งใดนะครับ มาไปเบิ่งนะครับ หลังเวทีก็รู้สึกว่าจะพร้อมแล้วคือกันนะครับ หลังเวทีเฮา เวทีเฮานะครับ พร้อมแล้วครับ มาฮอดพี้ 5 โมงพี่น้อง <laughs> 4 โมงครึ่ง เกือบ 5 โมงครับ แต่ว่าก็ตั้งเวทีทันนะ แต่ว่าก็ตั้งเวทีทันนะครับ ทีมคอสตูมนะครับ รอนะครับ มื้อนี้บ่มีปัญหาสำหรับลูกๆ คำผุนเฮาครับ พร้อม 3 ทุ่มเล่นปกติแน่นอนครับ เวทีพร้อมแล้วครับ 80-90% แล้วครับ เอา พ้อกันครับ มื้อนี้งานโซ่รำลึก 42 ปีครับผม